ผมคิดว่าการไปเที่ยวเนี่ยก็คือการใช้เวลาแบบทั้งหมดให้คุ้มค่าที่สุด
เออ
การนอนนี่มันเป็นเวลาอะไรที่เสียเวลามากๆ
หน้าชายังหน้าชายังไง
การไปเที่ยวไม่ใช่การพักผ่อนเหรอ
อย่างอย่างแฟนผมเนี่ยหลายๆครั้งก็เวลามีงานอะไรเงี้ยก็คือไปกันแบบยกพวกไปกัน ญี่ปุ่นนี่ที่ไปมาเป็นไงมั้ง
ไปพร้อมกันหมด เก้า คนเลยครับ แต่มีจุงดังเพิ่มมาด้วย
เออเออเออ
โหก็จะเป็น สิบเอ็ด คน แล้วอยู่ด้วยกันครบตลอดเหมือนว่าหรือว่าใครแยกเป็นกลุ่มไหนกลุ่มไหนแบบมันแบบมันต้องมีคนที่ชอบทำ activity ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ถ้าไปเที่ยวอย่างเงี้ยไปไปเดินเที่ยวอย่างเงี้ยก็จะแยกกลุ่มกันไป
อืม
บางคนตื่นสายบางคนไปกิน บางคนไปช้อปปิ้งอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ แต่ก็วุ่นวายเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีเหตุเกิดฟันหักอย่างงี้ไม่มี
ไม่มี โอ้เขารู้สึกผิดแล้วเออโอ้
โอเคโอเคขอโทษครับขอโทษครับ
ตัวเขาเองก็เจ็บขาเนี่ยกางเกงเป็นหลุมเลย
ใช่
เขาอะ
ไม่เราเราเอาแต่อย่างโฟร์ทตื่นเช้าอะถ้าไปอย่างนั้นนะแล้วเพื่อนเพื่อนทุกคนตื่นสายกันแล้วเราแบบเราเราไปทำอะไรอยู่ญี่ปุ่นคนเดียว
อ่ามันจะมีพี่สตางค์ครับพี่สตางค์ก็จะตื่นเช้าเหมือนกัน
อ๋อไปสายตื่นเช้าสองสองคนเองเหรอ
ใช่ แล้วก็มีพี่ฟอร์ดอีกคนนึงก็จะไปปลุกพี่ฟอร์ดเพราะพี่ฟอร์ดชอบกินอะไรเงี้ยก็จะไปตลาดปลากันตอนเช้าอะไรเงี้ย
จริงเหรอเช้านี่คือกี่โมง
เช้าก็คือแบบประมาณหกโมงเจ็ดโมงอะไรเงี้ย
หา ยเดี๋ยวก่อนนะ
ตื่นมาทำไม
อย่าตื่น ไปเที่ยวเขาตื่นกันบ่ายหกหกโมงค่อย
ใช่คืออุตส่าห์ไป
ตื่น บ่ายสาม
ผมคิดว่าการไปเที่ยวเนี่ยก็คือการใช้เวลาแบบทั้งหมดให้คุ้มค่าที่สุด การนอนนี่มันเป็นเวลาอะไรที่เสียเวลามากๆ
หน้าชายังหน้าชายังไง
การไปเที่ยวไม่ใช่การพักผ่อนเหรอ
นี่อ่ะของเราการเที่ยวคือ
การพักผ่อน
แล้วเราต้องตื่น
บ่ายโมง
บ่ายโมง
ถูกต้องอันนี้คือรอด
บ่ายสองเงี้ยเพิ่งจะออกไปกินข้าวเช้า
อยู่แป๊บเดียวก็ไม่รู้แล้วคือญี่ปุ่นมันมืดแล้วอยู่ได้อยู่ญี่ปุ่นแป๊บเดียวก็คือฟ้ามืดแล้ว
แล้วตื่นไปตลาดปลาเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
ไปดูเขาประมูลปลากันเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ก็มันจะมีแบบพวกเนื้อย่างมีปลาดิบอะไรอย่างเงี้ยก็ไปกินกันอะไรเงี้ยมีสตรอเบอรี่อะไรอร่อยอะไรเงี้ยก็ไปกินกัน
อ๋อ เออ
แล้วหาคือก็ช่วยกันหาก็เดินไปแบบสามคนเลย
ใช่นั่งแท็กซี่เอ้ยนั่งแท็กซี่ญี่ปุ่นไปครับ ก็บอกทางเป็นเป็นแบบลุงเขาอะไรอย่างเงี้ยจนแบบรู้คำศัพท์เลย
ว่า
บอกทางเป็นภาษาญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ มันจะมีสามคำ
เลี้ยวขวาคืออะไร
เลี้ยวขวาคือมิกิ
อ่ะเลี้ยวซ้าย
มิกิเลี้ยวซ้ายคือฮิดาริ
ฮิดาริ
ถอยหลังถอยหลัง
ตรงไปคือมัสกุ
ถอยหลังอ่ะถอยหลัง
ถอยหลังเอ่อ slow slow slow
ไอ้บ้าน่ารักอ่ะโอ้ยเดี๋ยวคนก็ตกไปลง TikTok มันตลกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็เลยแบบฝึกภาษาญี่ปุ่นไปด้วยอะไรเงี้ย
เอ อเอออะไร รู้ทางไปทุกวันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับสนุกดีครับ
คนนี้แบบเธอเป็นคนไม่ค่อยช้อปปิ้งไม่ค่อยซื้อของ
ไม่ค่อยช้อปปิ้งครับ แต่จะชอบกินเยอะอะไร
หมดค่าอาหารไปในแบบเท่าไหร่จ๊ะ
อุ้ยสามหมื่นครับ
เยนหรือบาท
บาทครับ
เดี๋ยวก่อนหนูกิน
สามหมื่นบาทเหรอ
จริงครับผมกลับมาแล้ว
ต่ออะไร
กินอะไรกัน
ต่อต่อหนึ่งทริปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อต้องต่อมื้อ
แต่ว่าทริปนี้ไปไปประมาณ สาม วันมาครับ
หาจริงหาเลย
ไม่ไปญี่ปุ่นห้าวัน
เออห้าวัน
ห้าวัน
เอาแต่แต่แฟนมีไปละสอง
แต่ว่า ใช่มันไม่ได้สองก็เหลือ สาม วันที่ไปเที่ยวอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเพิ่งนะอ๋อ มันมีเวลาอยู่ในญี่ปุ่นเยอะเพราะมันตื่นเช้าไง
เออ
ใช่
มันก็เลยมีเวลา
ก็เลยต้องกินเยอะ
กินเยอะ
อันนี้คือเราตื่นบ่ายเพราะจะได้ลดหรือปริมาณเนอะ
เธอแต่แบบ
เลย
ไม่แต่ว่าของเธอไอ้ที่กินอ่ะก็ไม่ได้ไปกินอะไรแพงๆถูกป่ะ
แพง
อ๋อคือเข้าตามร้านที่มันเป็นแบบมิชลินไกด์
ถามเลยว่ามันแพงเพราะปริมาณหรือเพราะคุณภาพทั้งคู่
คุณภาพแล้วผมเป็นคนที่แบบชอบชอบแบบแบบจ่ายให้เพื่อนก่อนอะไรอย่างเงี้ย
นี่
แล้วชอบได้คืนไหม
ไม่ได้คืน
เวลาที่แบบว่าเราจ่ายอ่ะหรือคือมันเป็นเพราะว่ามันเราเป็นสปิริตของเราเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราจ่ายเองหรือว่าเป็นเพราะว่าเพื่อนมันเดินเข้าห้องน้ำบ้างหรือว่าทำเป็นควักกระเป๋ากันบ้างหรือยังไง
ไม่ก็อยากจ่ายให้อะไรอย่างเงี้ย
สนุกสนานดี
ครับ
อันนี้จุดเริ่มต้นและความน่ารักของโฟร์ทกับเจมีไนน์